ฉันซูมไหมแองจี้
If we could run it.
วันนี้นะคะเรามาตัดผมหน้าม้ากัน ก็ไม่เชิงผมหน้าม้านะ แต่เหมือนแบบเดี๋ยวเราจะสไลด์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ curtain bang ให้มันแบบว่ารับกรอบหน้าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตการหาบ้านกันนะคะ ก็คือยังไงชวดอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ถูกเลือก <laughs> ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง อันนั้นถูกเลือกอยู่ ก็คือได้รับการตอบกลับมาจากบ้านที่เรมันนะคะ บ้านที่เราแบบใน top 3อะก็คือ top number one นะคะ ว่าเขาได้ผู้เช่าแล้วอะไรเงี้ย ทีนี้บ้าน top 3หลังที่อันดับ 3 เขาก็ตอบกลับมาเหมือนกันว่าเลือกเราให้เป็นผู้เช่านะคะ แต่ว่ามานอนคิด 2 คืนแล้วก็คิดได้ว่าแบบ หลังนี้ยังไม่ใช่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถที่มันเป็นแบบว่ามิดชิดเหมือนอย่างนั้นก็มีหลังคาก็ได้นะคะ เพราะว่าแฟนเราเนี่ยเขามีรถบิ๊กไบค์นะคะ ก็ไม่อยากที่จะแบบว่าจอดรถตากแดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าคนที่แบบรักรถก็จะรู้ดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบในอนาคตเราซื้อรถใช้ส่วนตัวอะไรเงี้ย เราก็อยากจะจอดรถในที่จอดรถ คือถึงจะไม่ใช่เป็นการาจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็อยากให้มันมีแบบ คืออย่างน้อยมีเหมือนแบบเป็นหลังคาก็ยังดีอะไรเงี้ย เราก็เลยปฏิเสธ <laughs> ฉันเป็นคนที่มีสิทธิ์ปฏิเสธแองจี้ ก็เลยปฏิเสธบ้านอันดับที่ 3 ไปนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือรอบ้านอันดับที่ 2 เนี่ยติดต่อมา แล้วก็หาตัวเผื่อไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีนัดดูอีกทีวันเสาร์หน้าอีกหลังหนึ่ง ซึ่งก็เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกันค่ะ หลังนี้เหมือนแบบเข้าตาพอสมควร เพราะว่ามีที่จอดรถใต้ดินด้วยนะคะ เป็นเหมือนแบบว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆ แล้วก็มีเหมือนแบบที่จอดรถใต้ดินให้กับผู้เช่าทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้เบื่อผมทรงเดิมอีกแล้วนะคะ มือบอน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลุคนิดนึงนะคะ บอกไว้ก่อนว่าอันเนี้ยสำหรับคนที่คุ้นชินกับการเล็มหน้าม้าด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คนที่คุ้นเคยกับการใช้กรรไกรอยู่แล้วนะคะ ก็จะเหมาะกว่า เพราะว่าที่ผ่านมาคือแบบพอมีพี่ๆเขาแบบแนะนำทำวิดีโอหน่อยว่าแบบสอนตัดผมด้วยตัวเองอะไรเงี้ย เราจะเป็นคนที่แบบบอกคนอื่นเขาว่าแบบ <laughs> ไม่ควรตัดผมด้วยตัวเองเด็ดขาดนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่างหรือว่าถ้าไม่ได้แบบว่าตัดผมด้วยตัวเองอยู่เป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไปร้านเถอะ แต่ว่าเราก็จะมีคนที่แบบว่าคือแอบเล็มผมอยู่เป็นประจำ รู้เทคนิคการแบ่งผมอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็อยากจะมาลองดูก็ได้เนาะ เป็นไง <laughs> อุปกรณ์ที่จำเป็นในวันนี้นะคะ ก็คือหวีค่ะ เป็นหวีอะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่ที่บ้านนะแองจี้ อันนี้จะเป็นหวีที่เราใช้ตัดผมให้แฟนตัดผมให้ตัวเองนะคะ หรือว่าถ้าใครมีหวีแบบธรรมดาเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็เครื่องหนีบผม บางคนอาจจะแบบถนัดตัดผมเปียกนะคะ แต่เราถนัดตัดผมแห้งนะคะ ขาดไม่ได้เลยถ้าไม่มี กรรไกรนะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ตัดผมไม่ได้นะจ๊ะ ใช่ไหม <laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะแบ่งผมนะ อันส่วนที่เราต้องการสไลด์ curtain bang ข้างหน้าเนี่ย เราจะแบ่งผมจากบนหัวนะคะกะประมาณแบบว่าจากกลางหัวแล้วก็แบ่งลงมาตรงหูนะคะ แบ่งจากกลางหัวลงมาที่หูทั้งสองข้าง ส่วนที่เหลือเนี่ยเราอาจจะมัดไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะไม่ได้ไปตัดเขานะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะวัดนะคะ ฉันจะวัดยังไงอ่ะ คือกะเอา <laughs> เราจะแบบเอา สักประมาณ2นิ้ว จากส่วนที่เราแบ่งไว้นะคะ ประมาณนี้เอาตรงนี้ลงมาก่อนจากส่วนที่แบบว่าที่เราแบ่งกลางไว้นะคะสำหรับคนที่แสกข้างแนะนำว่าให้เริ่มจากแบบนี้ก่อนก็คือแสกกลางก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เราเริ่มจากแสกกลางเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนกับว่าเราสามารถแสกได้ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็กลางด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ผมทั้งสองข้างเนี่ยออกมาเท่ากันเหมือนกับ balance กันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็จะหยิบผมจากทั้งสองข้างออกมา ซึ่งเราแบ่งผมแสกกลางนะคะ เราก็จะหยิบ2ตัวนี้ลงมา พอได้ส่วนนี้ลงมาแล้วนะแองจี้เราก็จะดึงลงมานะคะ ให้ดูว่าแบบเราต้องการ curtain bang ขนาดไหนนะ เราอยากได้สักประมาณตรงคางพอดีนะคะ เราก็จะ ตัดเลยค่ะ อย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคิดแล้วคิดอีกไงเธอ นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ <laughs> แองจี้เราก็จะเริ่ม นำส่วนที่เหลือเนี่ยลงมาเรื่อยๆค่ะ สักประมาณขนาดเท่าๆกันกับชิ้นแรกที่เราดึงลงมานะคะ แล้วเราก็จะใช้นิ้ว2นิ้วนี้นะคะ ลากตามหวีลงมาเพื่อให้ความยาวเนี่ยมันใกล้เคียงแล้วเราก็จะโน้มผมไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะได้ guideline แบบนี้นะคะ เพราะว่าจุด A ของเราเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแองจี้ เราก็ตัด เฉียง ลงไปค่ะ เห็นไหมคะว่าเราดึงมาตรงนี้แล้วก็เราก็ตัดลง เอาง่ายๆก็คือเราดึงเฉียงมาทางนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ตัดตรงขึ้นไปแบบนี้ เห็นเป็นเส้นไหมคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาผมส่วนที่เหลือเนี่ยลงมา เอาลงมาทีละนิดนะ ทีละประมาณ1เซนติเมตร ถ้าเธอเห็นว่าเราแบบเนี่ยเราจะแบ่งประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาลงมาทีละเซนติเมตร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามี guideline ที่ชัดเจนแล้วนะคะ รีดผมไปด้านข้างแบบนี้นะคะ โน้มไปด้านข้าง แล้วเราก็นี่ตัดตาม guideline นี้เลยค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการนำผมลงมาค่ะ แต่ว่าเราจะไม่โน้มไปข้างๆแล้วนะ แองจี้ รีดลงมา แล้วเราก็ตัดตาม guideline ที่มันมีอยู่นี้ คือตัดตรงนี้ลงมาเลยนะ อย่างนี้ค่ะ เช็คก่อน นะคะ ตัดไปลุ้นไปแองจี้ อันนี้คือคนที่ตัดผมด้วยตัวเองจริงๆ ตามวิบากกรรมเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาลงมาอีกส่วนหนึ่ง ทีนี้เราก็จะแบบเหมือนเริ่มให้มันเป็นส่วนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ได้มาตรงนี้แล้วดึงลงมา เห็นไหมคะว่า guideline เราอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดลงไปเลย ประมาณนี้ ตอนนี้เราไม่ได้โน้มผมไปด้านนู้นแล้วนะคะ เราดึงตรงลงมานะคะ ทีนี้เราก็จะเอาทั้งหมดเลย หวี แล้วก็หนีบตรงลงมานะคะ ตอนนี้เราจะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ guideline อันที่ชั้นบนนะคะ อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยจ้า เราสามารถเช็คได้อีกรอบหนึ่งนะคะ เก็บความเรียบร้อยนิดหนึ่งนะคะ สับไปนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งต่อไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ อันนี้คือเซนที่1ที่เราเอาลงมานะ ทีนี้เราก็จะไปเซนที่2โน้มไปด้านข้างนะคะ เห็นไกด์ไลน์จางๆแล้วนะ ตัดตรงขึ้นเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะงงๆนิดนึง <laughs> แต่ว่าก็พอได้อยู่นะคะ เซนที่3 ตามไกด์ไลน์เลยนะคะ ได้ไหมเนี่ย โอเค พอได้3เซนแล้วนะคะ เราจะเริ่มดึงลงไปแนวดิ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะดึงลงตรงแล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะงงๆนิดนึงดู ช่อต่อไป เท่ากันไหมเนี่ย เท่าอยู่เนาะ ฉันจะทำยังไงให้ฉันเข้าใจตัวเองเนี่ย ทีนี้เราจะมาลองวัดดูนะคะว่าทั้งสองด้านเนี่ยเท่ากันไหมนะ ชั้นแรกนะคะ เท่ากันอยู่แล้วเพราะเราตัดพร้อมกันนะคะ ชั้นที่สอง อุ๊ย ตายแล้ว ทำไมชั้นนี้สั้นกว่า <laughs> แองจี้ ได้อยู่นะคะ แล้วก็ชั้นบน ฉันมันติดแว่นตาเธอ ชั้นบนข้างนี้อาจแอบสั้นกว่านะ ทำไงดี เดี๋ยวเราลองหนีบดูก่อนนะคะ ติดคลิปไว้ เห็นไหม ได้แล้วนะเราว่า เนี่ยตอนนี้เราหนีบผมเรามันจะสม่ำเสมอกันแหละ เราก็สามารถเช็คตอนนี้ได้ว่าตรงไหนที่มันไม่ไปตามลายบ้างนะคะ ตรงไหนที่มันไม่ตรงบ้างนะ เจอแล้วเห็นไหม เห็นเหลี่ยมไหมแองจี้ นะคะ ฉันว่าได้แล้วแหละ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยผมทั้งหมดลงมา ถ้าเกิดว่าเธอสังเกตเราจะเห็นว่าไกด์ไลน์มันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้มันเป็นเหลี่ยม เราก็จะลบเหลี่ยมน้อง ประมาณนี้นะคะ เหลี่ยมหายไปแล้วนะ เราก็ สับตรงปลายนิดนึงค่ะ มีเหลี่ยมตรงไหนก็ตัดเหลี่ยมนั้นออกนะคะ ตรงนี้มันมีเหลี่ยมออกมานะ ตรงนี้เป็นเหลี่ยมนะคะ ฉันว่าข้างนี้ได้เลย ทีนี้เนี่ยเราจะปล่อยผมที่เหลือออกมา เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูว่าเส้นข้างหน้ากับเส้นข้างหลังมันไม่ต่างกันเกินไปนะคะ เราว่าได้ เราว่าได้ว่ะเธอ <laughs> โอ้ย ลำบากมากชีวิตกับการใส่แว่นเนี่ย ตรงนี้มีเหลี่ยมโผล่มาอีกนิดนึงอ่ะ นิดเดียวพอ โอเค เดี๋ยวเราไปเซตผมให้สวยงามก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูผลลัพธ์กันจ้ะ <laughs> ข้างนี้ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลย แต่ว่าก็อันนี้นะคะก็เป็น result จ้า เป็นไง เดี๋ยวถอดแว่นก่อน เพื่อจะได้เห็นชัดๆขึ้นนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะแบบเสยได้ทั้งสองข้างนะคะ แต่ว่าเราก็ปกติก็แสกกลางแหละนะคะ เย้ อ๋อ ปรับลุคนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แองจี้ขออนุญาตใส่แว่นกลับคืนเพราะว่าไม่เห็นอะไรเลย อ่ะ ค่อยยังชั่ว อย่าลืมนะคะว่าถ้ายังไม่ชินกรรไกรเนี่ย อย่า ลองก็ได้เธอ แต่ว่าอาจจะตัดเป็นแบบว่า curtain bang แบบเราเนี่ยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดหน้าม้าสั้นนะ เพราะว่าอย่างเงี้ยเรายังแบบว่าพอถูไถไปได้ แล้วก็พอเวลาเราแบบม้วนผมเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย มันก็ดู smooth นะคะ เห็นไหม สวยว่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แต่เราก็ยังรู้สึกว่าแบบเราอธิบายได้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ ลองทำตามในกระจกดูนะคะ เพราะว่าอย่างที่เธอเห็นนั่นแหละก็คือแบบมีผิดผิดถูกถูกบ้างนะคะ มีข้างที่เราถนัด มีข้างที่เราไม่ถนัดบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ถ้าแบบมันช่วยประหยัดตังค์ได้ก็ลองดูค่ะ ไม่เสียหายนะคะ แต่อย่าตัดสั้นเกินไปนะคะ <laughs> จากแบบห้ามตัดผมเองจนตอนนี้มายังไงทำ how to ตัดผมเองที่บ้าน เอาล่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างนั่งคอมแล้วก็หาบ้านต่อไป <laughs> นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะแองจี้ บ๊ายบาย Love you mwah. <laughs>